สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ในบทที่ 42 เป็นเรื่องราวที่ยาโคบใช้ลูกๆไปซื้อข้าวที่อียิปต์นะครับ แต่ให้ไปเพียง10 คนเท่านั้น ท่านไม่ยอมให้เบนยามินไปด้วย อาจจะเป็นเพราะความทรงจำที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นแก่ท่านกับลูกชายที่รักคือโยเซฟ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 42 ข้อ 6 และ 7 โยเซฟเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ท่านเป็นผู้ขายข้าวให้แก่ประชาชนทุกคนในแผ่นดิน พวกพี่ชายของโยเซฟก็มาโน้มตัวลงซบหน้าถึงดินคำนับท่าน เมื่อโยเซฟเห็นพวกพี่ชายของท่านก็จำได้ แต่ทำเป็นไม่รู้จัก และพูดจาดุดันกับพวกเขา ท่านถามพวกเขาว่าพวกเจ้ามาจากไหน เขาตอบว่ามาจากดินแดนคานาอันเพื่อซื้ออาหาร โยเซฟเองได้เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน โยเซฟเป็นผู้ขายข้าวให้แก่ประชาชนทุกคนเองเลยนะครับ จึงต้องพบเจอทุกคนที่มาซื้อข้าว พี่ชายจำโยเซฟไม่ได้ แต่โยเซฟจำได้ แต่ทำเป็นไม่รู้จักนะครับ แล้วก็พูดจาดุดันใส่ โยเซฟจึงจำถึงความฝันในวัยเด็กได้ด้วยนะครับว่า พี่ๆจะมาคำนับท่าน แล้วโยเซฟก็ถามพี่ๆว่าพวกท่านเป็นสายลับใช่ไหม พี่ๆจึงตอบและก็ให้ข้อมูลทั้งหมดกับโยเซฟครับว่าทั้งหมดเป็นพี่น้องกัน แต่ยังมีอีก2 คน คนหนึ่งตายแล้ว อีกคนหนึ่งอยู่กับพ่อ โยเซฟจึงจับพวกเขาไปติดคุกนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป3 วัน ก็บอกว่าให้กลับไป แต่เอาคนหนึ่งเป็นตัวประกัน และถ้าจะกลับมาครั้งหน้า เอาน้องคนเล็กมาด้วย เพื่อยืนยันว่าพวกเขาไม่ใช่สายลับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 42 ข้อ 21 พวกพี่ชายจึงพูดกันว่าสมควรแล้วที่เรามีความผิดเรื่องน้องของเรา เพราะเราได้เห็นความทุกข์ใจของน้อง เมื่อเขาอ้อนวอนเรา แต่เราไม่ฟัง เพราะฉะนั้นความทุกข์ใจครั้งนี้จึงเกิดแก่เรา พี่ๆเริ่มสำนึกในสิ่งที่ทำไว้กับโยเซฟนะครับ เมื่อน้องอ้อนวอนเรา แต่เราไม่ฟัง เพราะฉะนั้นความทุกข์ใจครั้งนี้จึงเกิดแก่เรา ในพระธรรมอิสยาห์บทที่1ข้อ17จากฉบับ 1971 นะครับ จงฝึกกระทำดี จงแสวงหาความยุติธรรม จงบรรเทาผู้ถูกบีบบังคับ จงป้องกันให้ลูกกำพร้าพ่อ จงสู้ความเพื่อหญิงม่าย พี่น้องครับ ขอให้เราจะมีใจเหมือนพระเยซู คือเป็นคนที่มีใจกว้างขวาง และใช้ชีวิตตามพระธรรมอิสยาห์ข้อนี้นะครับ คือให้โอกาสกับคนที่ถูกบีบบังคับนะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 42 ข้อ 22 ฝ่ายรูเบนพูดกับน้องทั้งหลายว่า ข้าบอกพวกเจ้าไม่ใช่หรือ ว่าอย่าทำบาปต่อเด็กนั้น แต่พวกเจ้าไม่ฟัง เพราะฉะนั้นการตอบแทนเรื่องโลหิตของน้องจึงมาถึง พี่น้องครับ รูเบนเองเป็นคนเดียวที่คิดจะช่วยโยเซฟนะครับ แต่ก็เกินจะทัดทานนะครับ รูเบนจึงพูดถึงสิ่งที่เขาเคยเตือนน้องๆของเขาอีกครั้งครับและน้องๆก็ไม่ฟังคำเตือนของเขาเลยนะครับ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 29 ข้อ 1 จากฉบับ 1971 นะครับ บุคคลที่ถูกตักเตือนบ่อยๆแต่ยังแข็งคอประเดี๋ยวคอจะหักรักษาไม่ได้ พี่น้องครับขอพระเจ้าเมตตาที่จะนำให้เราเองฟังเสียงของพระเจ้าที่เตือนเราล่วงหน้าไว้แล้วในพระคัมภีร์นะครับ และมากไปกว่านั้นให้เราฟังเสียงเตือนจากผู้ใหญ่และผู้คนรอบข้างด้วยนะครับ ก่อนที่จะดื้อรั้นโต้เถียงเพื่อเราจะไม่ต้องมานั่งเสียใจกับสิ่งที่กลับไปแก้ไขไม่ได้นะครับ พี่น้องครับขอพวกเราจะฟังคำเตือนเสมอ แต่ขอพวกเราจะฟังเสียงร้องขอของผู้ทุกข์ใจ และนำการช่วยเหลือไปสู่เขานะครับ ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราทุกคน พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงทอดพระเนตรเห็นทุกอย่าง และพระองค์ทรงสำแดงความรักของพระองค์ในการที่ส่งพระเยซูคริสต์ลงมาตายไถ่บาปของเรา และเราขอเชื่อและพึ่งพาในพระคุณนั้น ราคาที่พระเยซูคริสต์จ่ายให้กับเรานั่นคือการชำระให้เราสะอาดบริสุทธิ์โดยพระโลหิตของพระองค์ด้วยการตายของพระองค์และการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ พระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าเมตตาที่ลักษณะชีวิตของเราจะเป็นคนที่เริ่มต้นที่จะฟังเสียงของพระองค์ และคำเตือนนั้นจะเป็นที่ระมัดระวังเท้าของเราไม่ให้ก้าวพลาดไป และในเวลาที่เราเจอผู้คนที่ถูกบีบบังคับ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะมีใจกว้างขวางมีใจเมตตาที่จะนำการช่วยเหลือและการปลดปล่อยพวกเขาออกจากความทุกข์นั้น ขอทรงโปรดเมตตาและนำเราทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ